สวัสดีค่ะ ขอเช็คเสียงแล้วก็แชร์แป๊บเดียวนะคะ วันนี้ไลฟ์ทาง YouTube Channel โบณัฏฐามหัฒนานะคะ ขอเช็คเสียง โอเค เสียงโอเคแล้วนะคะ ก็ใครสะดวกก็รบกวนช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ ช่องหลักที่ไลฟ์ในวันนี้คือ YouTube นะคะ ช่องชื่อว่าโบณัฏฐานะ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากไปติดตามกันนะคะ สองวันนี้ก็มีคลิปหลายคลิปนะคะ บางคลิปก็มีการสนทนาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆอย่างเข้มข้นเลยนะ ก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมีบทความที่น่าสนใจอยากจะมาอ่านให้ฟังนะคะ จริงๆแล้วเป็นบทความแล้วก็บันทึกที่เก่าแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเผยแพร่ในเว็บไซต์มติชนออนไลน์เมื่อปี สองห้าหกสี่ นะคะ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เป็นการเปิดบันทึกของคุณมีชัยฤชุพันธ์นะคะ ที่ได้ เหมือนกับเขียนบันทึกเอาไว้ ในโอกาสที่ ตัวเองเนี่ยได้เป็นคนนำในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ หกสิบ จนกระทั่งประสบความสำเร็จเนาะ แล้วก็ในช่วงระหว่างการจัดทำเนี่ยมันก็มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายนะคะ ก็คงจะอยากบันทึกเอาไว้เพื่อให้เป็น หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นะ เพื่อที่ว่าบางทีบางคนมีคำถามอะไรในภายหลังเนี่ยอาจจะได้ย้อนกลับมาอ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วโบคิดว่าบริบทในวันนี้ก็ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมละที่เราจะเอาบันทึกนี้กลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จริงๆแล้ว มันควรจะถูกอ่านนานแล้วล่ะนะ จะได้เข้าใจว่าเออมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่นะคะ เบื้องลึกเบื้องหลังความเป็นมาอะไรเป็นยังไงนะคะ แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีที่มาแบบเนี้ยเราจะมีความรู้สึกนึกคิดต่อมันยังไงเนาะ แต่ว่าแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ก็หลายๆคนก็ไม่ได้สนใจนะคะ ตอนโหวตรับมาหลายๆคนก็ไม่ได้อ่านนะคะ จนถึงวันนี้บางคนยังไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรนะ ก็ถือว่าช่วงนี้ในกระแสของการแก้รัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้เอาหลายๆอย่างนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับความเป็นมาของรัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยมาย้อนอ่านให้ฟังกันนะ อ่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณมติชนออนไลน์ไว้ด้วยนะคะ เฮดไลน์เขาบอกว่าบันทึกไว้กันลืม เปิดไดอารี่มีชัยฤชุพันธ์กว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ นะ เดี๋ยวเราไปกันทีละย่อหน้านะคะ แล้วระหว่างย่อหน้าโบก็อาจจะมีความเห็นเพิ่มเติมให้นะ อันนี้เขาเผยแพร่ในปี หกสี่ นะ ก็เลยเริ่มต้นบอกว่า สี่ ปีครบรอบการประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี สองห้า ห้าหกศูนย์ รัฐธรรมนูญฉบับถูกร่างขึ้นในช่วงที่คสช.มีอำนาจบริหารประเทศ หลังยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าห้าศูนย์ ก่อนประกาศใช้ในวันที่ หก เมษายน จนนำไปสู่การแปลงรูปเปลี่ยนร่างคสช.ไปสู่การฟื้นระบบราชการ วางกลไกสืบทอดอำนาจ จนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังสามารถครองอำนาจอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันที่เขาบอกก็คือเมื่อปี หกสี่ นะ อันนี้บทเกริ่นจากมติชน แม้ระยะเวลา สอง ปีหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ จะมีความพยายามรื้อทิ้งแก้ไข แต่ด้วยกลไกตามบทบัญญัติที่ถูกวางไว้อย่างแน่นหนารัดกุม การจะฝ่าด่านเสียงเห็นด้วยแบบมีเอกภาพของสมาชิกรัฐสภา จึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยในสังคมที่มีความคิดต่างหลากหลายเช่นนี้ โอเค การเห็นด้วยแบบมีเอกภาพของสมาชิกรัฐสภาที่เขาพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงว่าคือรัฐธรรมนูญเนี้ยเขาเขียนกติกาในการแก้ไขไว้ว่าจะต้องมีเสียงของทุกๆฝ่ายในสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ก็คือต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา ในจำนวนนี้ต้องมีเสียงของฝ่ายค้านด้วยนะคะ อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องมีเสียงสวอย่างน้อยหนึ่งในสามของจำนวนสวทั้งหมด นั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่ได้เสียงเกินครึ่งของรัฐสภาจะสามารถแก้รัฐธรรมนูญได้ แต่มันต้องมีเสียงของสามฝ่ายนะคะ อ่า ก็คือ อ่า เสียงสสรวมๆที่ต้องมีฝ่ายค้านร่วมอยู่ด้วย แล้วก็มีเสียงของสวด้วยในสัดส่วนที่กำหนดนะคะ มันก็เลยทำให้แก้ยากนะ แน่นอนทั้งหมดเป็นประสบการณ์ล้วนๆของนายมีชัยฤชุพันธ์ เนติบริกรคนสำคัญ ผู้ที่ถูกมอบหมายให้มารับหน้าที่นี้อีกครั้งในวัยเกือบเกือบแปดสิบปีในตอนที่จะทำร่างนะ จากนักกฎหมายหนุ่มหมายถึงคุณมีชัย ของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ผู้ที่ถูกนายสมภพโลตรกิจ ซึ่งขณะนั้นเป็นเลขาธิการกฤษฎีกา สั่งให้ติดสอยห้อยตามเข้าไปในสนามเสือป่า เพื่อเข้าไปร่างแถลงการเตรียมการสำหรับการยึดอำนาจโค่นล้มรัฐบาลธานินทร์ไกรวิเชียร ในเดือนตุลาคม สองห้าสองศูนย์ เรื่อยมาจนถึงรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ นายมีชัยถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทั้งออกหน้าและลับหลังกับรัฐธรรมนูญหลังรัฐประหารเกือบทุกฉบับ เช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญนี้ อืม เป็นประวัติที่น่าสนใจของคุณมีชัยนะคะว่าเหมือนกับว่าตั้งแต่ปี สองห้าสองศูนย์ เป็นต้นมาเนาะไม่ว่าจะมีการรัฐประหารกี่ครั้งแล้วต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยก็มักจะมีคุณมีชัยมีส่วนร่วมอยู่นะคะ ในบันทึกไว้กันลืมที่นายมีชัยเขียนไว้ในหนังสือความในใจของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ บันทึกความทรงจำของ ยี่สิบเอ็ด กรรมการกรธ.
ยอมรับแต่ย่อหน้าแรกๆว่ามีส่วนเป็นผู้การันตีอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ ว่ามีบารมีพอที่จะเป็นผู้ทำหน้าที่นี้ หลังจากอ้างเรื่องอายุปฏิเสธการรับตำแหน่งอ่าหมายความว่าตอนที่รัฐบาลคสช.เนี่ยต้องการหรือตัวคสช.เนี่ยนะคะหัวหน้าคสช.ก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องการจะร่างรัฐธรรมนูญก็ อยากจะไปใช้บริการของคุณมีชัยเนี่ยแหละแต่ว่าตอนนั้นคุณมีชัยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอายุมากแล้วนะคะก็เลย ไปการันตีอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณว่าคนเนี้ย เหมาะสมที่จะร่างรัฐธรรมนูญนะคะเพราะว่าอาจารย์มีชัยเองเนี่ยอายุจะแปดสิบอยู่แล้วนะ แต่นะคะบทความก็เล่าต่อ แต่พอเกิดเหตุหักกันเองสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.นะคะ ไม่เห็นชอบร่างฉบับบวรศักดิ์ ท่ามกลางกระแสข่าวว่ามีใบสั่งจากผู้มีอำนาจจนเกิดวลีอมตะที่ว่าเขาอยากอยู่ยาว เขาอยากอยู่ยาว เมื่อเขาอยากอยู่ยาวเขาก็เลยไม่โอเคกับร่างรัฐธรรมนูญของอาจารย์บวรศักดิ์เพราะมันอาจจะเขียนมาไว้ไม่ตรงสเปคนะคะไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาอยู่ยาวได้ จึงทำให้ต้องมีชุดใหม่มารับไม้ต่อ อันนี้อาจารย์มีชัยก็เขียนบันทึกไว้ว่า เคราะห์กรรมมาถึงตัวเราอีกแล้วหรือนี่ เป็นประโยคแรกที่นายมีชัยระบุว่าแวบขึ้นมาในใจทันทีนะเคราะห์กรรมมาถึงตัวเราอีกแล้วหรือนี่ เมื่อมีผู้ใหญ่ของคสช.โทรมาบอกว่าอยากให้รับหน้าที่เป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญรับไม้ต่อจากชุดอาจารย์บวรศักดิ์นะคะโอเค เมื่อร่างของอาจารย์บวรศักดิ์นั้นไม่ตรงสเปคมากพอก็เลยเชิญคุณมีชัยมา ร่างต่อ แล้วคุณมีชัยว่าอย่างไร ผมได้ตอบผู้ใหญ่ท่านนั้นไปว่าผมขอคุยกับนายกก่อน นายกก็คือพลเอกประยุทธ์นะคะ และเมื่อนายกกลับจากต่างประเทศก็เชิญผมไปพบเมื่อวันที่สองตุลาคมสองห้าห้าแปดพร้อมกับบอกว่าขอให้ไปช่วยเป็นประธานกรธ กรธคือคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ผมถามท่านว่ามีความจำเป็นขนาดไหนที่ผมจะต้องไปทำ ท่านตอบว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งไม่อาจหลีกเลี่ยงเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ เมื่อท่านตอบเช่นนั้นผมก็ก็หมดทางเลี่ยง ในฐานะคนไทยผมจะปฏิเสธได้อย่างไรที่มีความรู้เป็นตัวตนอยู่ทุกวันนี้ก็ได้อาศัยทุนรัฐบาลไปเล่าเรียนมา บุญคุณนั้นผูกพันอยู่ชั่วชีวิตที่จะต้องทดแทนต่อแผ่นดิน ถือเป็นการตอบรับโดยมีพลเอกประยุทธ์ขอร้องนะคะ พร้อมๆกับมีการตีกรอบนะ ให้คุณมีชัยไว้ห้าเรื่องว่า ในการร่างเนี่ยจะต้องมีหลักการยังไงนะคะ นอกเหนือไปจากบัญญัติ สิบ ประการที่ถูกระบุไว้ในมาตรา สามสิบห้า ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว พศสองห้าห้าเจ็ด นะ กรอบที่ให้คุณมีชัยไว้มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยที่จะร่างเนี่ยต้องสากลยอมรับ แต่ต้องเป็นไทย ข้อสอง กลไกปฏิรูปและปรองดอง ข้อสาม ป้องกันการใช้อำนาจโดยมิชอบ ข้อสี่ ปราบโกง และข้อห้านะคะ กลไกการมีประชาชนมีส่วนร่วม อ่ะ เขาก็บันทึกต่อมาว่ากรทเริ่มต้นทำงานวันแรกในวันที่ หก ตุลาคม สองห้าห้าแปด จากนั้น สาม เดือนเศษร่างเบื้องต้นก็สำเร็จในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าห้าเก้า ก่อนส่งให้ทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องให้ความเห็น อ่ะ คราวนี้ทุกองค์กรที่เขาบอกว่าเกี่ยวข้องเนี่ยให้ความเห็นว่ายังไงบ้าง โอ้ ตอนร่างนี้เราไม่ได้ให้ความเห็นนะคะ แต่มีทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องให้ความเห็น เขาบันทึกว่าร่างแรกที่ออกมาเนี่ย ไม่ถูกใจคสช ไม่ถูกใจคสช เพราะบิ๊กหมูนะคะ บิ๊กหมูหรือว่าพลเอกธีรชัยนาควานิช ผบทบ ซึ่งตอนนั้นเป็นเลขาธิการคสชเนี่ย ได้ทำจดหมายเสนอปรับปรุงบทเฉพาะกาล บีบให้กรท ให้เปิดทางให้นายกคนนอก อ่า อยากให้มีการเปิดทางให้มีนายกคนนอกในช่วงเปลี่ยนผ่าน แล้วก็ขอให้ล็อกเก้าอี้ หก สว ให้กับผบ.เหล่าทัพด้วย อืม ในสวชุดแรกที่รัฐธรรมนูญจะ กำหนดให้มีขึ้นเนี่ย ให้มีเก้าอี้ของผบ.เหล่าทัพด้วยนะคะ หกที่นั่ง คุณมีชัยก็บอกว่าข้อเสนอแนะจากคสช.มีข้อเสนอและข้อห่วงใยหลายประการ บางประการก็เสนอให้เปลี่ยนหลักการใหม่ในร่างที่จัดทำไปแล้ว กรท.แต่ละคนก็หน้าหมองคล้ำหวั่นวิตกกันไปต่างๆนานา เกรงว่าผมจะมาบังคับกรท.ให้ต้องแก้ไขไปตามข้อเสนอของคสช.ทั้งหมด ผมได้อธิบายให้กรท.ฟังว่าคสช.ในฐานะที่มีอำนาจรัฐาธิปัตย์ย่อมมีความเป็นห่วงกังวลถึงอนาคตของประเทศ และมีสิทธิ์เช่นเดียวกับองค์กรอื่นๆ เรื่องใดที่กรท.เห็นว่ามีเหตุมีผลอันสมควรและเป็นประโยชน์ก็ไม่มีเหตุอะไรที่จะปฏิเสธ แต่ถ้าเรื่องใดที่กรท.คิดว่าแก้ไขแล้วก่อให้เกิดผลเสีย หรือขัดต่อระบบโดยรวมที่กรท.วางไว้ หรือกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน กรท.ก็ไม่จำเป็นต้องแก้ไข และชี้แจงให้คสช.เข้าใจ ผมเชื่อว่าคสช.พร้อมที่จะรับฟังเหตุผล แน่นอน กรทยอม สองสาม ประเด็น แต่ได้แก้รัฐธรรมนูญชั่วคราว เปิดทางให้สนช แม่น้ำอีกสายของคสช.ตั้งคำถามพ่วงในการประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญ ถามประชาชนในสิ่งที่คสช.ขอมาแทน อ่ะ ตรงนี้นะคะ ทางมติชนเขาก็ได้พูดถึงคำถามพ่วงขึ้นมา โบขอเปิดคำถามพ่วงให้ทุกคนได้อ่านกัน จำบัตรใบนี้ได้หรือเปล่านะคะ มันคือ เอ่อ บัตรออกเสียงประชามตินะคะ ที่เราไปลงคะแนนกันเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ ในบัตรเนี่ยอ่ะก็จะเห็นว่า ส่วนสีม่วงๆตรงนั้นเนี่ยเป็นคำถามหลักเนาะ ก็เป็นคำถามที่ถามว่าให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราชจุดๆทั้งฉบับก็คือร่างที่คสช.ให้ร่างมาเนี้ยเห็นชอบไหมอ่ะก็กาลงไปในส่วนสีม่วง ตรงข้างล่างค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าคำถามพ่วง เขาก็ถามให้โหวตอันนี้ด้วยนะคะ คำถามพ่วงนั้นก็คือ แปลไทยเป็นไทยก็คือจะให้สวจากหัวหน้าคสช.เนี่ยมาร่วมโหวตเลือกนายกด้วยไหม นะ แต่เวลาเขาเขียนลงในบัตรประชามติเนี่ยเขาเขียน ซับซ้อนกว่านั้นนะคะ เขาเขียนแบบนี้ค่ะ ท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ สมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาลว่าในระหว่าง ห้า ปีแรก นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าฟังแล้วไม่รู้เรื่องก็ลองอ่านที่ปรากฏบนจอนะคะ ส่วนสีขาวข้างล่างนั้นก็คือคำถามพ่วงนะคะ ที่ทางคสช.ขอให้ ทางกรท.ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยใส่ลงไปนะคะ ให้เป็นบทเฉพาะกาลว่า ก็คือแปลไทยเป็นไทยได้ว่าให้สวที่หัวหน้าคสช.แต่งตั้งมา สองร้อยห้าสิบ คนน่ะ มาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย อ่ะคนไทยเห็นชอบไหม แต่เขาไม่ได้ถามง่ายๆแบบนี้นะคะ เขาถามโบชอบจังเลยอะวิธีการที่จะเนรมิตสิ่งนี้ออกมาให้ชาวบ้านอ่านนะนะคะ เราก็ให้ชาวบ้านโหวตนะคะ ชาวบ้าน ในเมืองไทยเนี่ยนะ ขออ่านอีกทีละกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกทึ่งนะคะ ท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ สมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาลว่าในระหว่าง ห้า ปีแรก นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี โอเค นั่นคือสิ่งที่คสช.ขอให้ใส่ไว้นะคะ เดี๋ยวเรา ไปอ่านบันทึกของคุณมีชัยต่อนะ ก็ คำถามพ่วงเมื่อกี้นะคะ จึงเป็นที่มาที่ทำให้เสียงสวเป็นปัจจัยสำคัญของการตั้งรัฐบาล ก็คือการตั้งรัฐบาลเมื่อปี หกสอง นะ เพราะซีกเพื่อไทยที่ได้รับเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งพ่ายแพ้พรรคพลังประชารัฐพรรคอันดับสองในเกมรวมเสียงทำให้ได้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้งอ่ะก็คงจำกันได้เนอะไม่ได้นานมากนะคะก็ในตอนนั้นถ้าเกิดใครจะจับมือร่วมกันตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะต้องคิดว่าโอเคเดี๋ยวตอนไปโหวตนายกเนี่ยนะ มันมีเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนเนี้ยทดไว้ละ พร้อมที่จะโหวตให้พลเอกประยุทธ์นะคะเพราะฉะนั้น จะไปจับมือกับใครแล้วจะตั้งรัฐบาลได้ก็ เขาก็ไปจับมือคนนั้นนะอืม อันนั้นก็เลยทำให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้งนะคะ นายมีชัยเล่าว่า เดิมตอนแรกที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพื่อร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่หลังชุดนายบวรศักดิ์ถูกคว่ำนั้นนะคะได้เสนอให้มีการทำประชามติด้วย ตอนแรกก็คือทางคุณมีชัยเสนอว่าเออเดี๋ยวพอร่างอันนี้เสร็จให้ทำประชามติด้วยนะ แต่คสช.ลังเลค่ะเพราะมองว่าเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากและสิ้นเปลือง แต่คณะผู้จัดทำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวได้พยายามอธิบายถึงความคุ้มกับการดำเนินการเพราะจะไม่มีใครมากล่าวหาในภายหลังว่าคสช.เป็นผู้ทำเองการทำประชามติจะได้ไปอธิบายให้ประชาชนหากเข้าใจเขาก็จะเป็นเกราะให้แก่ผู้ร่างและคสช.ได้ ก็คือประชามติเนี่ยมันจะได้เป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับ รัฐธรรมนูญฉบับคสช.นะคะจนในที่สุดคสช.จึงเห็นดีเห็นงามด้วยแม้จะมีความกังวลอยู่บ้างก็ตาม แต่นายมีชัยก็ยอมรับเช่นกันว่าได้มาพบภายหลังว่าข้อเสนอการทำประชามติได้สร้างความยากลำบากเหนื่อยยากแสนสาหัสให้แก่กรท.เป็นอย่างมาก แต่ยังเคราะห์ดีที่องค์ประกอบของกรท.ได้ช่วยทำให้ความลำบากและเหนื่อยยากนั้นผ่านพ้นมาได้ ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ห้าเก้า เมื่อผลประชามติมีผู้เห็นชอบกว่า สิบหก ล้านเสียงกรท.ทุกคนจึงดีใจโล่งใจเสมือนยกภูเขาออกจากอกโอเคถ้าจำประชามติในปีนั้นได้ไหมคะก็คือ ประชามติที่เกิดขึ้นภายใต้พรบประชามติปีห้าเก้าก็คือก่อนจะทำประชามติทางสนช.หรือสภาของคสช.เนี่ยเขาก็ร่างพรบประชามติขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็ในพรบประชามติฉบับนั้นเนี่ยก็มีกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายนะที่สร้างเอาไว้เพื่อปิดกั้น การแสดงความคิดเห็นในระหว่างการทำประชามตินะผลที่เกิดขึ้นก็คือ ก็ ใครไม่เห็นด้วยกับร่างนี้ก็คือถูกห้ามรณรงค์นะคะ ถูกจับดำเนินคดี บางคนก็ถูกขังคุกในระหว่างการทำประชามตินะ ก็คือรณรงค์ให้ไม่รับร่างเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ แสดงความเห็นต่างจากร่างนี้ผ่านสื่อมวลชนหรืออะไรก็ไม่ได้ ตอนนั้นสื่อก็ถูกปิดนะคะ กันเยอะมาก แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยทางคสช.นะคะ ก็ส่งคนออกไปให้ความรู้กับประชาชนใน ฝั่งของตัวเองนะคะ คือในแนวทางของตัวเองว่าอยากจะอธิบายยังไง เขาก็อธิบายได้เต็มที่นะคะ มีการจัดพิมพ์นะคะ หนังสือนะคะ ที่บอกว่าเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับประชากับประชาชนเนี่ย ก็แจกจ่ายไปในทุกๆบ้านนะคะ ก็คือสามารถรณรงค์ ให้รัฐธรรมนูญนี้ผ่านได้อย่างเต็มที่นะ แต่กลุ่มคนที่ต้องการรณรงค์ให้ไม่รับเนี่ย ทำไม่ได้นะคะ ถูกปิดปากแล้วก็ถูกดำเนินคดีกันมากมาย ถูกจับขังคุกด้วยนะ ก็ ประชามติก็ผ่านนะคะ ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม เขาก็ยกภูเขาออกจากอกกันไปนะคะ ทั้งคสช. ทั้งกรท.จากนั้นระหว่างเตรียมการลงมือทำกฎหมายลูกวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าห้าเก้า ได้รับโทรศัพท์จากผู้ที่เชื่อถือได้บอกว่ารัชกาลที่เก้าสวรรคตแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางคุณมีชัยได้เขียนบันทึกเอาไว้ด้วยนะคะ เหตุการณ์ในตอนนั้น เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ผมนั่งสะอื้นอยู่พักใหญ่ จึงสามารถเล่าให้ที่ประชุมฟังได้อย่างกระท่อนกระแท่น พวกเราทุกคน ต่างก็นั่งนิ่งก้มหน้า ต่างคนต่างก็นั่งนิ่งก้มหน้า สมองว่างเปล่าขาวโพลน หมดปัญญาที่จะคิดอ่านอะไรได้ต่อไป จึงบอกเลิกประชุม นายมีชัยเล่าว่า เมื่อมีการเปลี่ยนแผ่นดินขึ้น ทำให้เกิดปัญหาขึ้นสองเรื่อง คือ คำปรารภในร่างรัฐธรรมนูญไม่สอดรับกับแผ่นดินใหม่ กับหมวดที่สองพระมหากษัตริย์นั้น ร่างตามประเพณีที่อยู่ในรัชกาลที่เก้า กรทหลีกเลี่ยงการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดสองอย่างที่สุด นานๆจึงจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆอ่ะหมวดสองมีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยกรทมาแล้วเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่การแก้ไขเพิ่มเติมไม่ใช่เกิดจากความคิดขึ้นเองของผู้ร่าง หากแต่เกิดจากการบอกเล่าของท่านราชเลขาธิการหรือองคมนตรี และเมื่อแก้ไขก็จะต้องส่งกลับไปให้ท่านราชเลขาธิการหรือองคมนตรีได้ตรวจทานว่าตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่ แต่มีการผลัดแผ่นดินก่อนที่ขบวนการตรารัฐธรรมนูญจะแล้วเสร็จ บทบัญญัติทั้งปวงในหมวดสองจึงเป็นการร่างตามประเพณีที่มีอยู่ในรัชกาลที่เก้า ซึ่งอาจไม่สอดคล้องกับประเพณีที่จะเกิดขึ้นใหม่ในรัชกาลใหม่ แต่กระบวนการได้ล่วงเลยไปถึงขั้นนายกได้นำร่างทูลเกล้า จึงไม่มีช่องทางดำเนินการอย่างใดได้ จึงต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้อ่ะก็คือรัฐธรรมนูญที่ ผ่านการประชามติมาแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาทางแก้กันอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ต้องผ่านประชามติ คุณมีชัยก็เล่าต่อนะคะ บอกว่าโดยสนช.มีมติ สนช.ย่อมาจาก สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็คือสภายุคคสช.นะคะ เป็นสภาที่ นะสมาชิกทั้งหมดเนี่ยถูกตั้งโดยคสช.แล้วก็ไม่มีฝ่ายค้านนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ สองห้าหกศูนย์ สนช.ก็มีมติเห็นชอบกับมาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่ง ใจความว่า หากกรณีที่พระมหากษัตริย์พระราชทานข้อสังเกตว่าสมควรแก้ไขเพิ่มเติมข้อความใดภายใน เก้าสิบ วัน ให้นายกรัฐมนตรีขอรับพระราชทานร่างรัฐธรรมนูญนั้นคืนมา เพื่อดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมเฉพาะประเด็นตามข้อสังเกตนั้น และประเด็นที่เกี่ยวเนื่องและแก้ไขเพิ่มเติมคำปรารภของร่างรัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกัน โอเค ก็แปลว่า อันนี้เป็นการเขียนมาตราใหม่งอกขึ้นมาเพื่อเปิดทางให้พระมหากษัตริย์สามารถพระราชทาน ข้อสังเกตนะคะ แล้วก็นำมาแก้รัฐธรรมนูญได้นะคะ โดยไม่ต้องมีการประชามติอีก คุณมีชัยบันทึกต่อไปนะคะว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญชั่วคราว ฉบับชั่วคราวดังกล่าว นับเป็นทางออกที่แก้ไขปัญหาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไปได้ เกิดแกดูภูมิใจเนาะ ที่สำคัญได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของนายกเป็นผู้ดำเนินการแก้ไข เพราะก่อนจะขอรับร่างคืนมานายกจะต้องเป็นผู้เข้าเฝ้าเพื่อรับพระราชทานข้อสังเกตว่าสมควรแก้ไขเพิ่มเติมข้อความใด จึงเป็นผู้รู้ดีว่าจะต้องแก้ไขอย่างไร นายมีชัยระบุ นายมีชัยยังเล่าด้วยว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ระหว่างร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยได้พบกับคุณฟองสนานจามรจันทร์หรือว่าแม่หมอสมัครเล่น หมอดูนะคะคุณฟองสนานเนอะเธอพบหน้าแล้วบอกว่าการทำประชามติจะผ่านอย่างน่าแปลกใจแต่เมื่อผ่านแล้วจะต้องแก้ไขถึงสามหนจึงจะใช้ได้ ผมฟังคุณฟองสนานแล้วก็นึกขำอยู่ในใจว่าผ่านประชามติแล้วจะมาแก้ไขอะไรกันได้อีกถ้าจะแก้ไขต้องแก้ไขเมื่อประกาศใช้แล้ว แต่เมื่อผ่านประชามติแล้วนะคะ นายมีชัยก็บอกว่ามีการแก้ไขถึง สาม ครั้งจริงๆ ครั้งแรกเป็นการแก้ไขเพื่อให้สอดคล้องกับคำถามพ่วง ครั้งที่สองเป็นการแก้ไขคำปรารภเพื่อให้เป็นปัจจุบัน ครั้งที่สามเป็นการแก้ไขเพื่อให้เป็นไปตามข้อสังเกตที่พระราชทานมา เราได้ทราบข่าวด้วยความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณให้ประกอบพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญตามแบบอย่างโบราณราชประเพณีณพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิตในวันที่ หก เมษายน สองห้าหกศูนย์ ซึ่งตรงกับวันจักรี นายมีชัยบอกว่าในรัฐธรรมนูญ ยี่สิบ ฉบับ ประเทศเรามีรัฐธรรมนูญจำนวนฉบับมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยนะคะ ก็เนื่องจากการรัฐประหารนั่นเองนะ คุณมีชัยบอกว่าในรัฐธรรมนูญ ยี่สิบ ฉบับ มีการประกอบพระราชพิธีอย่างใหญ่เพียงแค่ ห้า ครั้ง โดยรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ เป็นครั้งที่ ห้า เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ และเป็นฉบับเดียวที่ผ่านสองรัชกาล โดยร่างในรัชกาลที่ เก้า และมาประกาศใช้ในรัชกาลที่ สิบ ทั้งยังเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของรัชกาลที่ สิบ ด้วย จบนะคะ บทความที่เป็นเรื่องเล่านะคะ จากบันทึก ของนายมีชัยฤชุพันธ์นะ ผู้ที่ถูกคสช.ขอให้มาร่างรัฐธรรมนูญ หกสิบ นะคะ จนกระทั่งร่างได้ตรงสเปคนะคะ ตรงสเปคเป็นที่พอใจของคสช.แล้วก็ผ่านการประชามติในปี ห้าเก้า นะคะ ภายใต้รัฐบาลคสช.นั่นเอง โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะสนุกสนานนะคะ ได้สาระแล้วก็เป็นประโยชน์ค่ะ เรื่องรัฐธรรมนูญเราคงจะได้คุยกันอีกยาวๆ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรต่อที่มาของรัฐธรรมนูญ หกสิบ แล้วก็ เรื่องเล่านะคะ จากบันทึกของคุณมีชัยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้ YouTube Channel โบนัฐาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ